ยายดังหาสีแดงอ่ะ
มาจะไปสนามฟุตบอลเนี่ย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า มา อะไรครับ จะปิดไม่ต้องหรอก เดี๋ยวป้าฝนปิดเอง เห็นไหมรองเท้าพี่แทนสวยไหม สวยไหมครับ มันต้องเดาะบอลให้ได้แบบนี้ มันต้องเดาะบอลแบบนั้นอ่ะ โอเค ให้ได้ 10 ครั้ง เป็นไหม สวยไหมรองเท้าเนี่ยสวยมากเลยนะเนี่ย มานี่ก่อน เดี๋ยวจะโยนให้ มานี่ก่อน ไหน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปซ่อมก่อน ไป อยู่น้ำ ไปกินน้ำที่บ้านไป
ยาย
ยาย ถ้าทำกับข้าวอ่ะ พริกอะ เก็บไว้เลยนะคะ
ได้แล้ว
มอน ไม่น้ำ
มันเอามาละ มันเอามาละคนน่ะ
กินไหม เอาไป ไม่ต้องเท ไม่ต้องเท เดี๋ยวป้าฝนจะเอาไปแล้ว เอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไป